สวัสดีค่ะทุกคนครับวันนี้นุชชี่พามา วันนี้เราพาทะลุตลาดน้ำคลองแหมค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเจอกับคาเฟ่แห่งนี้ แบมบูคาเฟ่ เขาบอกว่าเป็นที่รวมของบอกว่าใครอยากจะไปที่น้ำตกใครอยากจะไปเที่ยวทะเลใครอยากจะไปดูหมอกให้มาที่คาเฟ่นี้ค่ะเพราะคาเฟ่แห่งนี้รวมไว้หมดแล้วแถมอาหารเขาบอกว่าปักใต้แท้ เราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะหน้าตาอาหารบรรยากาศร้านว่าเป็นยังไงทะเลภูเขาน้ำตกหมอกว้าวไปค่ะ มา ทุกคนตอนนี้นุชดูท่ามกลางบรรยากาศเสียงน้ำตกไม่ใช่ตอนนี้นุชอยู่ในร้านแบมบูคาเฟ่นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณพี่อารีค่ะเจ้าของแบมบูแห่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อารีจอมสว่างนะคะ จริงๆอ่ะร้านที่ทำนี่ก็คือเจตนาเลย จะนั่งทานเอง
โอ้
<laughs> จริงๆอ่ะคืออยากมาแบบว่าที่แถวเนี้ยมันไม่มีร้านอาหารให้นั่งก็เลยเจตนาว่าไว้ให้ตัวเองทานแล้วก็มีลูกน้องอยู่ข้างในอีกประมาณ200ชีวิต
ย โอ้
ที่ไม่มีอาหารทานละแวกนี้ก็เลยเจตนาก็คือทำเองไว้ให้ตัวเอง้ทานประมาณนั้นค่ะ
ย โอ ยสุดยอดสุดยอด
ก็เลยแบบตั้งใจทำมากเราชอบแบบไหนเราก็เลยทำเพราะว่าเหมือนกับเราทำให้เรากินแล้วก็ลูกๆประมาณนั้น
โอ้ยเรียงเลยอ่ะ
นี่คือเจตนาเพราะฉะนั้นก็คือเราอยากได้บรรยากาศแบบแอร์เย็นๆมีแบบร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำแบบนี้
อารมณ์เหมือนว่าชิลๆเหมือนเวลาเราไปพักผ่อนไม่ต้องไปถึงน้ำตกไม่ต้องไปถึงทะเลเห็นไหม
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดทุกคนมานะจะเห็นบรรยากาศนะข้างหลังนี้เห็นไหมจะเป็นน้ำตกนะจะมีเสียงตลอดเวลาส่วนรอบๆร้านเนี่ยจะมีน้ำนะ เห็นน้ำรอบๆค่ะว่ายได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ <laughs> เราอยากไปทะเลทุกวันเราก็อยากมานั่งอยากไปน้ำตกทุกวันแต่เราทำไม่ได้เราก็เลยยกน้ำตกกับทะเลมาที่นี่
<laughs> ว่ายได้ โอ้ย ดีอ่ะนั่งเพลินเพลินเพลินเห็นอาหารบนโต๊ะนี้ไหมคะทุกคนคะ
Signature เลยแกงส้มสูตรพี่เองเลยค่ะพี่ปรุงเองเสือเครื่องแกงก็ทำเอง
กุ้งตัวเติบมากค่ะพี่คะ
ค่ะ มีแกงส้มกุ้งแม่น้ำแล้วก็แกงส้มปลากระพงปลากระพงนี้ก็คืออันนี้ยังไม่ได้ทำมาเนาะมีปลากระพงสามน้ำก็คือปลากระพงที่แหลมโพ
โอ้ อ
ที่จะสั่งมาจากแหลมโพทุกครั้งเลยื
ืม อ ม
ก็จะมี อันนี้ค่ะไก่บาร์บีคิว
อ๋อนี่ก็ signature เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะขายดีแล้วก็คือเป็นสูตรที่พี่ทำเองตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อ๋อขายดี อื ม
original สูตรนี้เป็นสูตรของครอบครัวค่ะ
โอ้ดีจัง
ที่ทำทานกันที่บ้านตั้งแต่สมัยลูกเล็กๆเนาะ
อื
อันนี้ก็ขายดีรสชาติจะ
ม ค่ะ
นัวกลมกล่อมต้องเดี๋ยวต้องลองชิม
อืม ได้เลยอ่ะ
แล้วก็ของเด็กๆเด็กชอบ
เด็กๆเนี่ยค่ะไข่ข้นเหรอคะ
ข้าวไข่ข้นทะเล ซึ่งเป็นเมนูที่พี่ทำให้ลูกๆทานที่บ้านประจำ
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้นะแล้วก็เลยเอาแอบมาขายแอบลูกมาแล้วเอามาขาย <laughs> อันนี้เป็นเมนูที่แบบลูกบอกว่าแม่ขาอย่าขายได้ไหมคะลูกไว้ทานที่บ้าน
อื
<laughs> ก็เลยเอามาทำที่นี่
มน่ารักจัง
อันนี้ทุกเมนูก็คือตั้งใจทำมากเนาะ
ก็อ๋อปกติก็คือเป็นเมนูประจำบ้านอยู่แล้ว
ใช่แล้วอีกอันหนึ่งก็ขายดีอันนี้ ข้าวผัดไส้กรอกกุ้งย่าง แล้วมันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบกลมกล่อมพอดี
อุ้ย กุ้งตัวใหญ่การจัดจานก็เลิศ
จ้ะ ค่ะ ใช่แล้วต้องกินกับทานกับผักผักที่นี่เป็นผักไบโอหมดเลยค่ะ
อ่า โอ้โหอย่าบอกว่าปลูกเองอีกนะ
ไม่ค่ะเป็นสวนของเพื่อนอันนี้
<laughs> อุ้ยดีอันนี้ก็สนับสนุนกัน
ที่ ใช
เล่
ก็คือเป็นผักไบโอที่แบบไร้สารตกค้างมีการ
ิศ ค่ะ
test เรียบร้อยแล้วก็เอามาใช้ที่ร้านค่ะ
อืมอ่ะ
ทุกอย่างนี้ทานได้หมดผักไม่ต้องกลัวอีกสองเมนูอันนี้เป็นคนใต้แท้ๆด้วยความที่เราเป็นคนใต้ชอบกินเผ็ดๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นคั่วกลิ้งหมูสูตรแลน สูตรแลนก็คือมันต้องแห้งๆเผ็ดๆแล้วก็ รสจัดจ้าน
โอ้ถูกใจคนใต้ร้อยเล่
กับข้าว ใช่
ร้อยแรง
ร้อยแรงค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้บอกว่าเป็นเมนูที่ ยังไงอะตอนโควิดเป็นเมนูทำมาหากิน ของพี่เลย
ทุกเมนูมีเรื่องราวมีเรื่องเล่า
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นหมูหมูรสดั้งเดิมบาร์บีคิวแล้วก็หม่าล่าสามรสนี้มันจะแบบ
หมู โอ้
กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเป็นเมนูที่แบบทำขายแรกๆเลยยังไม่เปิดร้านติดโควิดใช่ไหมคะก็เลยต้องมาทำอันเนี้ยขายออนไลน์กัน
โอ้ ค่ะ โอ้ยสุดยอด
เอาลูกน้องมาบอกเลยว่ากว่าจะมาเป็นจานเนี้ย Test กันแล้ว test กันอีกมาเป็นร้อยร้อยครั้ง
สุดยอดใส่ใจเห็นไหมทุกคนดูคุณพี่อารีของเราใส่ใจ
ใช่
มากินแล้วต้องไม่ผิดหวังแน่นอน อย่างนี้ค่ะอุ๊ยมีเมนูน้ำด้วยแหละ
อเมริกาโน่ส้มก็อร่อยสำหรับคอกาแฟนะคะกาแฟของที่นี่นะคะเป็นอาราบิก้า mix กับโรบัสต้า สองกาแฟรวมกันอันนี้เป็นสูตรของพี่ mix เองด้วย
อีกแล้ว สุดยอด บอกแล้วเปิดร้านมาเพื่อให้ตัวเองกินเอง
mix ใช่ค่ะ
แล้วก็แบ่งปันด้วย
ใช่ใช่
ไม่ธรรมดา อ่ะ
แล้วเมนูอีกอันหนึ่งก็คือชาเขียวอันนี้ก็ขายดี
นั่น
ชาเขียวแล้วก็ choco milk
นั่นแต่เนี้ยสีสันสวยมากอัญชัน
แล้วก็ อัญชันมะนาวนี่ก็อัญชันปลูกเองค่ะ
นั่นไง ว่าเรากำลังจะทักว่าอัญชันปลูกเองหรือเปล่าปลูกเองจริงๆด้วย
ปลูกเองจริงๆค่ะ
อันนี้เมนูร้อน
กาแฟ
กาแฟร้อน
กาแฟลาเต้ธรรมดาค่ะ
อ่ะละ เลิศหิวกันหรือยังคะถ้าหิวแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่อารีแจ้งพิกัดร้านให้ทุกคนทราบกันแล้วพี่อารีค่ะพิกัดตรงนี้
พิกัด พิกัดร้านถ้าเรามาจากทุกคนน่าจะรู้จักตลาดน้ำนะคะตลาดน้ำคลองแห
ตลาดน้ำคลองแห
แยกตลาดน้ำคลองแหแล้วก็ตรงดิ่งมาเลยมาทางเทศบาลเมืองคลองแหค่ะก่อนถึงเทศบาล500 เมตรค่ะอยู่ทางขวามือ
อยู่ทางขวามือนะคะทุกคนม่องขวาแล้วมองขวา
ใช ค่ะ
มีแฟนเพจนะคะ
เพจชื่อแบมบูคาเฟ่
ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้ทุกคนตรงนี้นะคะติดตามได้มาไม่ถูกสอบถามแอดมินได้มีแอดมินคอยตอบเนาะ
ได้ ใช่ค่ะ
เวลาเปิดปิดดีกว่าเปิดปิด
เปิด 9 โมงปิด 5 โมงเย็นค่ะ
9 โมง มีวันหยุดไหมคะ
หยุดวันอาทิตย์นะคะร้านนี้
ได้พักแม่งอะไรมั่ง
<laughs> หยุดวันอาทิตย์
ยังไงก็มาลองมาชิมกันนะคะ
ลองชิมได้ค่ะ
บรรยากาศดีมากอยากไปน้ำตกเหรอมาที่นี่อยากไปทะเลเหรอมาที่นี่อยากกินอาหารใต้แท้ๆเหรอมาที่นี่เอ้ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ คือที่นี่อ่ะเน้นร้านของครอบครัวค่ะมีทุกเพศทุกวัยทั้งเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นคนแก่ก็มาเยอะนั่งคาเฟ่ได้ค่ะ
เลิศเลิศเลิศ
อายุไม่จำกัดค่ะ
เลิศเลิศเลิศมาลองเฮ้ยแอบเห็นมีแบ่งเป็นโซนห้องประชุมอย่างนี้ได้เหรอคะเหมือนว่าประมาณว่าเราอยากจองเป็นห้องส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
มี ได้ค่ะมี meeting เล็กๆสำหรับ
อ๋อ
ไม่เกิน20คนอย่างเงี้ยใช้ฟรี4
อ๋อ
ชั่วโมงแรกค่ะ
อ๋อใช้ฟรี4 ชั่วโมงแรกก็สั่งอาหารเนาะแต่บรรยากาศดีมากเลยอะไรไอละอองน้ำเขาเรียก
ใช่ ใช่หมอกค่ะ
เป็นหมอกมีหมอกมีหมอกแหมพูดไม่ถูกมีหมอก
ค่ะ
ข้างหลังเป็นน้ำตกรอบๆเป็นทะเลฝั่งนู้นมีหมอกมันไปเที่ยวเขา ฝั่งข้างหลังตรงนู้นมีห้อง meeting โอ้โหครบ
ใช่
มาค่ะยังไงฝากแบมบูคาเฟ่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านเลยนะคะ แล้วมานะคะมาแล้วคอมเมนต์บอกนุชด้วยมาแล้วเป็นยังไงประทับใจอะไรเมนูไหนอยากให้นุช แบบว่าลองมาชิมอีกอะไรเงี้ยซ้ำๆได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณพี่อาลีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมความอร่อยดูจากหน้าตาแล้วอร่อยแหละ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงล่ะคะวันนี้อิ่มอร่อยกันไหม แบบได้เที่ยวทะเล ได้เที่ยวหมอกชมภูเขา มีน้ำตกด้วยครบไหมล่ะแบมบูคาเฟ่ แล้วมาอุดหนุนมากินมาลิ้มลองกันนะคะ อร่อยจริงๆ ปิดท้ายด้วยห้องประชุมค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามีประชุมต่อที่นี่เลยแบมบูคาเฟ่ กระดานพร้อม ยาวมากเลยอะโต๊ะแบบฟินจังเลยอะ ไปประชุมกันนะคะ
นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้นะนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ เก้าอี้เด็กเก้าอี้เด็ก ไม่ได้เก้าอี้เด็กให้เด็กนั่ง
ตั้ง
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยว เขาหัก ไม่วางเลย
ทุกคนร้านนี้ได้มาตรฐานความปลอดภัยด้านโควิดด้วยนะคะ ไม่ธรรมดา